โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครดาไซกันนั่นเองนะครับผมนี่เลยก็จะเป็นตัวละครนี้นะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมหาได้จากไหนนะครับผมสามารถหาได้จากอ่าการเลตเลยนะครับผมนี่เลย ก็จะมีให้แลกตรงนี้นะครับผมนี่นะก็ตัวของดาไซนะครับก็ชื่อว่า Unhuman นะครับผมจะใช้ทั้งหมด สามสิบหก จี ในการแลกนะครับแล้วก็ของ Evo นะครับผมจะมี สาม จี กับ ห้า จี นะครับโอเคนะครับผมซึ่งของ Evo สาม จี นะครับผมจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะครับนี่เลยส่วน ห้า จี นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะเป็นเหมือนเหมือนสมุดนะครับผม โอเคนะครับผมมันเดี๋ยวเรามาดู stat ของดาไซกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมโอเคดาไซนะครับผมเป็นธาตุน้ำนะครับผมแล้วก็เอ่อไม่มีอะไรบอกเลยนะครับผมมีแต่ระยะนะครับผมที่เขียนไว้แค่ห้าสิบนะครับตัวละครนี้นะครับผม boost attack อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ boost ตังอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะตัวนี้นะครับสามารถ evo เป็นเจ็ดดาวได้นะครับผม ซึ่งของ evo ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับขั้นแรกนะแต่เราจะไปดูหกดาวกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะโอเคครับสำหรับดาไซจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับผม โอเคครับสำหรับดาไซนะครับผมค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผมนี่เลยเมื่อวางไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมเมื่อวางไปก็จะไม่สามารถขายได้ด้วยนะตัวละครนี้นะครับผมวางได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับนี่เลยแต่มันจะขายไม่ได้เนาะโอเคนะครับผมเดี๋ยวกันเรามาดูอ่าแอนิเมชันกันเลยดีกว่านะครับผม แต่นี่ผมวางสองตัวไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนฝั่งในการรีวิวแล้วกันนะโอเคครับมาเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าดาไซจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคเป็นการโจมตีเดี่ยวนะครับ อ๋อรู้สึกว่ามันจะไม่ตีนะครับผมเราต้องอัพไปก่อนหรือเปล่านะครับอัพขั้นแรกเนาะก็ใช้เงินอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับผม นี่เลยอ๋อก็จะเพิ่มตัวละครมาช่วยตีนะครับ ก็ตีทีละสองวินะครับผมโอเคประมาณนี้นะแต่เดี๋ยวผมค่อยอัพแล้วกันผมขออัพดาไซให้ตันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอัพขั้นต่อไปนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ห้าร้อยนะครับผมก็จะเพิ่มมาอีกตัวนั่นเองนะครับผมขั้นต่อไปใช้เงินอีกห้าร้อยนะครับก็อัพตันที่เรียบร้อยละอัพแค่สามขั้นนะครับผมอัพก็ก็ถือว่าถูกนะครับผมสำหรับตัวของดาไซนะ โอเคทีนี้เรามาดูที่ลูกน้องกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคก็จะมีแบบถือปืนนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น อาร์ พี จี นะอันนี้ก็ปืนเหมือนกัน โอเคนะครับเรามาดูกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับผม ก็อัพไปเลยแล้วกันนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน นะครับ damage เพิ่มเป็น สี่แสนเจ็ดหมื่น นะครับผมระยะเพิ่มเป็นหกสิบ ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับผม damage เพิ่มเป็น หนึ่งล้านเจ็ด นะครับระยะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อย โอเคครับการโจมตีก็จะเป็นอ่า Circle เอ โอ อี นะครับผม โอเคดูที่ตัวต่อไปครับผมใช้เงินอัพนะครับผมขั้นแรกอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสน นะครับ โจมตีนะครับระยะระยะอยู่ที่หกสิบนะครับผม โอเคขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ แปดหมื่น นะครับ damage เพิ่มเป็น สองล้านสี่ นะครับระยะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยนะครับผมก็จะตีไฮบริดด้วยนั่นเองนะครับผมตีแอร์นั่นเอง ก็จะตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับผมโอเคตัวต่อไปนะครับผมตัวนี้มีติดเลือดด้วยนะครับผมติดเลือดห้าครั้งในแปดวิเนาะอัพขั้นแรกใช้เงินอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ damage เพิ่มเป็น สามแสนสองหมื่น นะครับระยะเพิ่มเป็นแปดสิบ ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ damage เพิ่มเป็น เก้าแสนห้าหมื่น นะครับระยะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคตอนนี้ทุกตัวก็อัพตันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มานะครับทีนี้เรามาดูแอนิเมชันแต่ละตัวเลยดีกว่านะครับผม นี่ครับผมเป็นการยิง อันนี้ก็จะเป็นเหมือน snipe อยู่นะครับผม แต่ตัว อาร์ พี จี เหมือนไม่ได้ยิงนะครับผม เหมือนมันจะไม่ได้ยิงนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะลองกด control แล้วกัน ปึ๊บ นี่ครับผม เป็นการใส่ อาร์ พี จี แล้วก็ยิง ปึ๊บ นี่ครับผม เป็น อาร์ พี จี นะครับผมยิงออกไป ก็ตีอยู่ที่หกวินะครับผม ก็อ่าสองล้านในหกวินะครับ ก็เป็นตัวที่น่าจะแรงที่สุดในกลุ่มนี้แล้วนะ โอเค ก็อันนี้สองวินะครับผมหนึ่งล้านสองวินะครับ อันนี้หกวิเก้าแสนนะครับผมแต่มันติดเลือดด้วยนะ โอเคนะครับผมทีนี้เรามา buff กันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมจะเริ่ม buff เลยแล้วกันนะครับผมปึ๊บ โอเคครับตอนนี้ damage ตัวนี้นะครับผมอยู่ที่แปดล้านนะครับผม อาร์ พี จี อยู่ที่แปดล้านนะ แล้วก็ตัวปืนกลนะครับอยู่ที่สามล้านนะครับ แล้วก็ตัว sniper นะครับผมอยู่ที่สามล้านสามแสนนะครับประมาณนี้เลยเนาะสำหรับตัวของดาไซไม่มีอะไรนะครับผมมันไม่ได้มันไม่ได้โจมตีเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับดาไซหกดาวก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเจ็ดดาวกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามา อีโวดาไซหกดาวเป็นเจ็ดดาวกันเลยดีกว่านะครับผมนี่เลยนะครับผมดาไซหกดาวนะครับผมกด อีโวไปก็จะใช้ของนะครับผมในการเล็ตนะครับสามสิบสามชิ้นด้วยกันนั่นเองนะครับผมก็ไปอ่าแลกแล้วก็เอามา อีโวกันได้เลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมก็จะกด อีโวไปเลยแล้วกันนะครับปึ๊บ แหมลืมอีกแก โอเคนะครับผม อีโวเรียบร้อยนะครับเจ็ดดาวนั่นเองนะครับ โอเคนะครับดาไซก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเจ็ดดาวนะครับผมซึ่งณตอนนี้ยังไม่มี blessing นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับของ อี โว ก็ตามนี้นะครับผมเก็บคิว ห้าพัน นะครับผมแล้วก็ใช้สมุดนะครับผม Book of Ending นะก็สามารถ อี โว ไปได้อีกนะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้นะครับเรามาดูกันที่อ่าร่างเจ็ดดาวอันนี้ก่อนดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะโอเคเอาขึ้นไหลเลยนะครับผมนี่นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะโอเคนะครับสำหรับดาไซนะครับผมก็ของอีโวตามนี้นะครับผมเรามาดูที่ stat ของดาไซก่อนดีกว่านะครับผมเป็นธาตุน้ำนะครับผมมี skill กดด้วยนะครับผมวางพื้นนะครับ damage อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับผมโจมตีอยู่ที่ห้าวินะครับระยะห้าสิบนะครับผมตัวนี้นะครับผม boost attack อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ boost dunk อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับดาไซเจ็ดดาวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมโอเคครับผมสำหรับดาไซนะครับผมใช้เงินวางนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมนี่เลยนะ เมื่อวางไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นการโจมตีแบบทรงโคนนะครับผมตัวนี้นะครับผมวางแล้วก็สามารถขายได้นะครับผมวางได้มากกว่าหนึ่งตัวนั่นเองนะครับนี่เลย โอเคนะครับสำหรับดาไซนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันก่อนเลยดีกว่านะครับ ปึ๊บเป็นการยิงปืนไปครับผมยิงปืนแบบรัวๆนะ โอเคปึ๊บปึ๊บแล้วก็รัวๆอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าแอนิเมชันท่าแรกเนาะ อัพขั้นแรกนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ damage เพิ่มเป็น ห้าหมื่นสามพัน นะครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่มเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับผมโจมตีนะครับจาก ห้า วิเพิ่มมาเป็น หก วินะครับระยะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้า นั่นเอง ก็เปลี่ยนการโจมตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับไหนเรามาดูแอนิเมชันกันดีกว่านะครับ เป็นการเดินเข้าไปนะครับผมรู้สึกว่าแอนิเมชันไม่ไปอีกแล้ว นี่นะครับผมแอนิเมชันเอ่อเอฟเฟกต์มันอยู่ตรงนี้เนาะรู้สึกว่ามันไม่ได้ตามตัวไปนะ คิดว่าน่าจะยังเอ่อเป็นตัวละครใหม่อยู่นะครับผม Blessing ก็ยังไม่มีเลยนะครับคิดว่าในอนาคตน่าจะมีนะครับสำหรับ Blessing เนาะโอเคอัพขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ damage เพิ่มเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ขั้นต่อไปใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับผม damage เพิ่มเป็น ห้าแสนเจ็ดหมื่น นะครับระยะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย โอเคนะครับผมก็จะตีเป็นทรงโคนนะครับผมแต่ก็จะขยายกว้างขึ้นเนาะ โอเคไหนดูซิ เป็นการปล่อยเป็นเหมือนคลื่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม ซึ่งดาไซเนี่ยครับผมไม่เคยดูอนิเมะมันเนาะไม่รู้ว่ามันเป็นพลังอะไรนะครับโอเคนะครับผมอัพขั้นต่อไปที่อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็จะตีไฮบริดด้วยนะครับผม damage เพิ่มเป็นหนึ่งล้านหนึ่งแสนเลยนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าแอนิเมชันมันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ปึ๊บโอเคแอนิเมชันเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเนาะโอเคครับอัพขั้นต่อไปชื่ออยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนนะครับ damage เพิ่มเป็นแปดล้านหนึ่งแสนนะครับผมโจมตีจากหกวิเพิ่มมาเป็นแปดวินะครับ โอเคก็จะตี Full เอ โอ อี ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ โอเคครับมาดูแอนิเมชันกัน ปุ๊บเหมือนเป็นการพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมแล้วก็ระเบิดนะ พูดอะไรวะ
人間失格。
นี่นะครับผมเหมือนพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะมันเป็นภาษาญี่ปุ่นหรืออะไรนี่แหละนะครับ โอเคนะครับผมอัพขั้นต่อไปขึ้นอยู่ที่สามล้านนะครับ damage เพิ่มเป็นเก้าล้านห้าแสนนะครับผมโอเคก็จะอัพตันแล้วนะครับแล้วก็มี skill กดด้วยนั่นเองนะครับผม มาดูแอนิเมชันก่อนว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่า โอเคสำหรับแอนิเมชันเหมือนเดิมเลยนะครับผมอ่ะนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวทีนี้ละครับเรามาดูที่ skill กดกันเลยดีกว่านะครับผมว่าทำอะไรได้นะครับผมเนาะ โอเคแต่ผมขออ่าขี่ตัวละครก่อนละกันนะครับ สำหรับดาไซนะครับผมสิ่งที่มันทำได้ก็เมื่อเรากดไปนะครับผมก็จะเป็นการอ่าล้างสถานะบนหัวบอลนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะล้างอ่าธาตุอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับตอนนี้ผมเสกออกมาหมดละทุกธาตุนะครับในสถานะทุกสถานะนะครับผมผมเสกมาหมดละ ทีนี้นะครับผมเราจะมาดูกันว่ามันล้างนอกวงได้หรือเปล่านะครับผม ล้างนอกระยะได้หรือเปล่านะครับเรามาดูกันเลยนะครับตอนนี้อยู่นอกระยะนะผมจะกดไปเลยปุ๊บ โอเคนะครับผมก็ หายแล้วนะครับ มีท่าด้วยนะเนี่ยนี่นี่นี่เป็นท่าด้วยนะครับเป็นท่าแอนิเมชัน โอเคนะครับผมเรามาดูกันว่าอะไรหายไปบ้างนะครับ ก็จะมี air boss mini boss แล้วก็อ่าธาตุอันเนี้ยนะครับผมไม่รู้ว่ามันอ่านว่ายังไงเนาะส่วนที่เหลือก็หายหมดเลยนะครับผมเป็นอ่าพวก powerful นะครับผมตัววิ่งเร็วตัวอ่า legend หายไปหมดเลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมธาตุที่มันล้างไม่ได้นะครับก็จะมีอยู่อ่าสี่ธาตุนี้นะครับก็ mini boss boss แล้วก็แอร์แล้วก็ ไอ้สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะครับผมเนาะสำหรับดาไซนะครับผมยังมีอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมที่แฝงอยู่และผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวดาไซนะครับผมตัวละครมอนนะครับผมที่มีธาตุติดอยู่บนหัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรก็ตามนะครับผมมันจะตี damage คูณสองนะครับผมจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผม แล้วก็ดาไซนะครับผมจะสังเกตได้ว่ามันจะตีแบบไม่ติดสถานะเลือดไหลไม่อะไรเลยนะแต่มันสามารถตีตัว element ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่านะว่ามันตีได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาอ่า element ก่อนอ่ะ element นะครับ ผมจะเสกมาปุ๊บ อาจจะสังเกตได้ว่า element ตายนะครับผมมันตี element ได้นะครับผมต่อให้ว่าตัวมันเนี่ยมันจะไม่มีอ่าติดเลือดไม่ติดพิษไม่ติดอะไรเลยนะครับมันก็ตีได้นะครับ โอเคแล้วก็จะคูณสองด้วยนะครับอ่าเลือดส่วนเรื่องคูณสองจะจริงหรือเปล่าเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่อ่าเก้าล้านห้าแสนเนาะผมจะเสกให้มันอ่าคูณสองเลยแล้วกันโอเคนะครับตอนนี้เลือดมอนอยู่ที่อ่ายี่สิบสี่ล้านนะครับผมเนาะส่วน damage ของดาไซนะครับผมก็จะอยู่ที่อ่าเก้าล้านห้าแสนนะ เดี๋ยวที่นี้นะครับผมจะลองบวกเลขกันก่อนเลยดีกว่าว่า damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม เก้าจุดห้าเก้า นะครับผมจะคูณสองไปนะครับ damage ของดาไซจะอยู่ที่สิบเก้าล้านนะครับผมแล้วเราจะตีตัวที่อ่า damage เออเลือดอยู่ที่ยี่สิบสี่ล้านนะครับเรามาดูว่า damage เอ่อจะลดไปเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นตัว element นะครับผม ก็เลือดจะเหลืออยู่ที่สี่ล้านแปดนะครับผมก็คือมันตีคูณสองนั่นเองนะครับผม นี่เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสามารถตีคูณสองได้นะครับผมทุกสถานะที่ขึ้นอยู่บนหัวมันตีคูณสองหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบอส mini boss ผมเท่าที่ผมลองมาคือมันตีหมดเลยนะมันตีคูณสองหมดเลย แต่ถ้าตัวที่มันไม่มีธาตุบนหัวนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกัน อ่ะนะครับผม อ่ะตัวนี้นะครับผมไม่มีธาตุนะผมจะเสกมาเลือดยี่สิบสี่ล้านเท่าเดิมนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าเลือดมันจะลดอ่าน้อยลงนะครับเห็นไหมว่ามันจะเหลืออยู่ที่สิบสี่ล้านนะครับ ก็คือมันตีแบบปกตินะครับผมไม่ได้ตีติดคูณสองอะไรเลยนะอันนี้คือปกติเลยนะครับ เห็นไหมก็จะลดทีละเก้าล้านห้าตาม damage ของมันเลยนะครับผม แต่ถ้าเมื่อเราปรับเป็นทางด้านของติดสถานะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแบบ mini boss แล้วกัน อ่า mini boss นะปึ๊บ นี่เห็นไหมมันจะตีคูณสองเลยนั่นเองนะครับผมนี่เลยนะ ก็ถ้าเกิดเราบวกอ่า buff เข้าไปอีกนะครับผม อ่ะบวก buff เข้าไปอีกนะ ก็ buff ก็จะบวกอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมผมตีกลมๆว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับผมก็บวกไปอีก สองเปอร์เซ็นต์ เออบวกไปอีกสองร้อยนะครับผมก็จะตีแบบคูณสี่เลยนั่นเองนะครับผมแล้วผมไม่แน่ใจว่า ถ้าชนะธาตุด้วยเนี่ยมันจะบวกไปอีกหรือเปล่านะครับผมถ้าบวกอีกก็ ก็คูณหกไปเลยนะครับผม ก็คือตีทีละคูณเอ่อแบบคูณหกไปเลยนะครับผมโอเคตัวนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับผมแพ้ธาตุอ่าแพ้ธาตุอ่ารู้สึกว่าจะแพ้สายฟ้านะครับ electric นะ โอเคนะครับสำหรับดาไซก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้เราไปดูกันที่ร่างเจ็ดดาวอ่าอีกร่างหนึ่งเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเคนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเก็บคิวของดาไซครบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะก็ใช้ทั้งหมด ห้าพัน คิวนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมวิธีการเก็บคิวง่ายๆแบบเร็วๆนะครับผมแนะนำให้มาลง story นะครับผม story ที่ห้าเนาะมันจะได้ทางด้านของมอนเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับผม story ที่ห้านะครับผมผมลงไปทางด้านของด่านที่หกนะครับผมแล้วก็กด Extreme เนาะซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าลงด่านหนึ่งแล้วกด normal เนี่ยมันจะต่างกันหรือเปล่านะ แต่ผมจะลงแบบด่านที่หกแล้วก็ Extreme นะครับผมเนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เก็บคิวได้ง่ายๆดีนะครับผมสำหรับตัวของดาไซนะครับผม ก็นี่เลยนะครับผมสำหรับวัตถุดิบนะครับก็จะใช้ตามนี้เลยนะครับ Book of Ending นะครับผมยี่สิบสามชิ้นนะครับผมเก็บคิวอีก ห้าพัน นะครับผมก็จะสามารถ evo เจ็ดดาวไปเป็นเจ็ดดาวได้อีกนั่นเองนะครับผม โอเคมาถ้างั้นเรามาเริ่ม evo กันเลยดีกว่านะครับ โอเคปลดล็อกก่อนนะครับเรามา evo กันเลยปึ๊บ เรียบร้อยครับผมดาไซเจ็ดดาวนั่นเองนะครับผม นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับเอ่อเรื่องของ damage เนี่ยผมว่ามันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับผมน่าจะเปลี่ยนแค่รูปร่างนะครับเนี่ยเห็นไหมจากแสงสีฟ้าก็จะเป็นแสงสีชมพูแดงๆนะครับประมาณนี้ ก็ประมาณเหมือนจะเป็นแบบเหมือนร่าง shiny เหมือนตัวอื่นๆปกตินะครับน่าจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆร่างไช shiny หรือมั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะแตกต่างกันทางด้านของ damage หรือเปล่าเนาะโอเคนะครับผมก็ stat เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมก็เป็นธาตุน้ำนะครับผมมี skill กดเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็วางพื้นเหมือนเดิมนะครับผม damage อยู่ที่หมื่นสามนะครับโจมตีอยู่ที่ห้าวินะครับระยะห้าสิบนะครับผม attack อยู่ที่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม boost attack อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ boost ตังอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เรียกได้ว่าเหมือนกับดาไซล่างเมื่อกี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เราไปดู รีวิวเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่รีวิวเลยครับ โอเคครับผมสำหรับดาไซนะครับผมร่างที่สองนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมค่าวางก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมก็เหมือนตัวก่อนเลยนะก็ธาตุนะครับผมก็เป็นธาตุน้ำเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะ โอเคนะครับผมการโจมตีก็เป็นการโจมตีแบบทรงโคนปกติเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแอนิเมชันมันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะโอเคครับเป็นการยิงปืนแบบปกติเหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะถ้างั้นเดี๋ยวผมขออัพไปเลยละกันนะครับผม โอเคนะครับผมคิดว่าน่าจะใช้ตังค์เท่าเดิมนะครับผมไม่น่าจะใช้ตังค์เพิ่มเนาะ แอนิเมชันก็ ติด bug เหมือนเดิมเลยนะครับผม แต่อันนี้มันยังเหมือนมันจะเป็นสีฟ้านะครับผม อันนี้ไม่รู้ว่าร่างนี้มันจะเป็นสีชมพูชมพูหรือเปล่านะแต่ตอนนี้มันยังเป็นสีฟ้าอยู่นะเห็นไหม โอเคนะครับประมาณนั้นเนาะ อ่านะครับอัพขั้นต่อไปเลยนะครับผมจะอัพไปให้ตันเลยแล้วกันนะครับ ก็รู้สึกว่าจะใช้ตังค์เท่ากันหมดเลยนะ damage ก็เท่ากันหมดเลยนะครับ skill กดก็เหมือนกันนะครับ ดูแอนิเมชันซิ โอเคนะครับ เอฟเฟกก็รู้สึกว่าจะเอฟเฟกเดียวกันเลยนะครับ อ่ะนะครับผมสำหรับดาไซก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ skill นี้ก็เป็น skill เอ่อล้างอ่าตัวสถานะข้างบนหัวนะครับผมก็ล้างได้เอ่อหมดเลยนะครับ ยกเว้นเอ่อบอสมินิบอสแล้วก็แอร์แล้วก็อีกธาตุหนึ่งอะผมไม่รู้ว่ามันเขียนว่าอะไรที่มันเป็นธาตุสีน้ำเงินนะที่ผมได้รีวิวไปเอ่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็สำหรับดาไซก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ